ไงแคดดี้ ขอบคุณมากเลยนะที่เธอโทรมาคุยกับฉันในคืนนี้นะ เธอช่วยแก้เหงาให้ฉันได้มากเลยล่ะ รู้ไหม การที่เธอโทรมานี่มันดีมากเลย
โอ้ไม่เป็นไรหรอก เรื่องแค่นี้เอง ก็เธอเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดของฉันนี่นา
ขอโทษนะ ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนมีใครกำลังมองอยู่เลย
พระเจ้า นั่นมันอาจจะเป็นหนูหรือหมาก็ได้นะเธอไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก เธอลองเงียบแล้วฟังเสียงมันดู
เออ เฮียอะไรวะนะ นี่เธอกำลังทำอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย นั่นมันคือเสียงหมาที่อยู่ในห้องเธอยังไงล่ะ
แต่ฉันเห็นเธอทำเสียงเมื่อกี้อะรู้ไหม
ฉันไม่ได้ทำ จะได้ยินเสียงหมาในห้องเธอแล้วฉันก็ทำเสียงตามนะ ฉันกลัวว่าเธอไม่ได้ยินเสียงมัน ฉันก็เลยทำตามให้ฟังยังไงล่ะ เพราะฉันเป็นห่วงเธอ และฉันรักเธอยังไงล่ะจ๊ะ
มันดูแปลกๆนะ
มันไม่มีอะไรแปลกหรอกนะ ฉันก็แค่อยากจะปกป้องเธอและทำเสียงให้เธอฟังเอง
เออ โอ้พระเจ้ามีเสียงอะไรไม่รู้ออกมาจากตู้เสื้อผ้าฉันน่ะ
ไม่มันต้องเป็นหมาแน่เลย เธอต้องระวังตัวนะ เพราะเธอเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดเลยล่ะ
เธอคิดว่าฉันควรจะทำยังไง
ถ้างั้นเธอลองโยนกางเกงในหรือเสื้อในไปทางตู้เสื้อผ้าดูสิ
ฉันคิดว่ามันไม่น่าได้นะ
เชื่อฉันเถอะนะ เธอน่ะเป็นคนดีนะ มันอาจจะมีโจรหรือตัวอะไรอยู่ในห้องเธอก็ได้
แล้วทำไมถึงต้องทำแบบนั้นน่ะ
กูบอกให้มึงทำ
ได้
โอ้สุดยอดเลย โอ้ ดี เอายอด
แคดดี้เธอเอามันไปได้ยังไงอะ
ไม่หรอกที่รัก นี่มันไม่ใช่ของเธอหรอก
นี่มันบ้าไปแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันนะนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย โอ้เฮีย แคดดี้
หวัดดี มันหอมดี
มึงออกไปจากห้องกูเลยนะ
โอเค โอเค แต่ก่อนอื่นฉันขอมีเพศสัมพันธ์กับเธอก่อนไปได้ไหมอ่ะ
กูบอกให้มึงออกไป
ได้ ฉันไปก็ได้ที่รัก
ฮัลโหล
ฉันอยากจะถามเธอว่าเธออยากจะกินแซนด์วิชกับฉันไหมล่ะ